ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่ วัดเทพนิมิตรนะครับ ตำบลทุ่งตะโกอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับ ขณะนี้นะฮะหลังจากที่มาขอสถานที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดนะฮะวัดเทพนิมิตร นะครับหลวงพ่อท่านเมตตาอนุญาตให้สถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นลานธรรมลานบุญคืนนี้เพื่อสวดมนต์ทำวัดเย็นและทำกิจ นะครับของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธพระธุดงค์สายป่าวัย 74 ปีนะฮะที่ท่านจะเดินธุดงค์มาพักจำวัดที่สถานที่แห่งนี้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะฮะในผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8นะครับเดินอยู่ใส่เกงขาสั้นผู้ใหญ่ภูสิทธิ์นะฮะประสานงานให้ลูกบ้านเนี่ยแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียง มาช่วยกันเก็บกวาดเช็ดถูนะฮะภายในศาลาหลังใหญ่หลังนี้นะฮะ นี่ครับ โอ้โหช่วยกันเก็บกวาดถูกันสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอยู่หมู่บ้านไหนจ้าอยู่หมู่บ้านไหน
บ้านหมู่สี่
อันนี้หมู่
แหลมยางนาค่ะ
4อันนี้หมู่อะไร
หมู่แปดเขาเหล
หมู่ 8หมู่อะไรจ้า
หมู่สี่ค่ะ
โอ้ สุดยอด พิมพ์ไปเลย Facebook พิมพ์มาทั่วไทยนิวกำลัง LIVEสดอยู่ YouTube ก็ช่องทั่วไทยนิวทั่วไทยนิวภาษาไทยเลยจ้า เก็บกวาดกันเลยทำไปเลยทำไปเลยผมไม่มากวนแล้ว หวัดดีพี่เติงพี่เติงหวัดดีนี่พี่เติงบ้านสวนปีที่แล้วหลวงตาบุญชื่น
สวัสดีครับ
เดินธุดงค์ก็
สวัสดีครับ
มาช่วยแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อพิทยาวงศ์สำริดนะครับหรือชื่อเล่นก็คือตึกบ้านสวยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อปีที่แล้วก็ได้มีโอกาสร่วม
ครับ
ต้อนรับหลวงตาบุญชื่นนะครับแล้วก็ปีนี้ก็ได้รับความติดต่อจากพี่บังว่า
ครับ ครับ
จะมีคณะมาแล้วก็มาต้อนรับวันนี้ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ ต้องขอเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมติดตามทางเพจนี้ได้เลยนะครับเพจนี้
ครับผม
จะรายงานอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับแล้วตอนนี้พี่ตึงมาทำอะไรเมื่อกี้เห็นเอารถมาทำอะไร
นะครับ วันนี้ก็ไปรับหลวงตามาที่อำเภอหลังสวน แล้วก็ตอนนี้นำน้ำมาให้หนึ่งคันรถนะครับน้ำก็ได้มาจากที่ว่า
หนึ่งคันรถ คนมาถวาย
ที่มี คนมาถวายหลวงตา
ตลอดเส้นทาง
นะครับ แล้วก็เราก็ได้ช่วยนำน้ำขึ้นไว้บนรถเราแล้วก็มาไว้ที่วัดเทพนิมิตรนะครับ
อ๋อครับขอบคุณมากเลยครับ
คืนนี้ ครับ
เป็นทีมงานไหนของพี่ตึงเดี๋ยว
ผมมาจากมูลนิธิมิราเคิลของจังหวัดชุมพรนี่ครับ
เป็นหน่วยงาน Miracle of Life นะครับในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับ
ใช่ครับ ครับ
ของจังหวัดชุมพรมาช่วยกันเนาะ
ใช่ครับฮะ
ขอบคุณนะฮะพี่ตึงแล้วก็ทีมงานนะฮะจิตอาสา
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เพจอะไรนะเมื่อกี้
ครับทั่วไทยนิวครับผม
ทั่วไทยนิว
ทั่วไทยนิว
ทั่วไทยนิวเลยจ้า
ทั่วไทยใช่ไหมอ๋อขอบคุณด้วยอย่าไปเอาทวดนะ
จ้าทั่วไทย อย่าไปเอาชวดไม่ได้นะสวัสดีจ้าคุณแม่สวัสดี นะครับนี่เก็บกวาดเช็ดถูกันเนี่ยเป็นนางคว้ากันหมดเลยเนี่ย เนี่ยเป็นนางฟ้านางสวรรค์กันหมดนะร่ำรวยเงินทองกันหมดนี่กำลังฝาดเงินฝาดทองเข้าบ้านกันอยู่นะเนี่ย โอ้ตามโบราณโบราณเขาบอกเลยเนี่ยมันทำความสะอาดวัดวารามนะฮะก็จะเป็นนางฟ้านางสวรรค์กวาดเงินกวาดทองถูเงินถูทองเข้าบ้าน นะครับสุขภาพก็จะแข็งแรงนะครับ สุดยอดนะฮะ อ๋อต้องขยับใช่ไหม โอเคครับขยับเลยลูกพี่ลูกกุญแจอยู่ในรถมาเลยขยับให้ผมหน่อย
ขยับออกหน่อยนึงพอดีเขาจะ
ได้เลย
ขออนุญาตเอาแก้วน้ำ
เอา
ได้เลยลูกพี่ได้เลย
ไว้
เดี๋ยวก่อนต้อง เดี๋ยวนะจะออกไหนจะออกเลยดิ
ถอยหลังไปนิดเดียวเห็นเขาบอกถอยหลัง
อ๋อได้หลังไปก่อน ได้ กำลังกางเต็นท์กันอยู่ เดินหน้าก็ได้ครับถอยหลังผมไปก่อนโอเคไม่มีปัญหา นี่ฮะกำลังจัดเตรียมเต็นท์นะครับผมบอกว่าผู้ใหญ่ภูสิทธิ์นะครับเนี่ยอยากได้เต็นท์ได้เก้าอี้เผื่อคนที่จะมาสวดมนต์ทำวัดเย็นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเผื่อฝนตกมาไม่มีที่นั่งผู้ใหญ่บอกไม่มีปัญหาโทรกิ๊กเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงโอ้โหมานี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ใช่ไหมครับพี่ผู้ใหญ่หมู่สี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
นี่ผู้ใหญ่หมู่สี่โอ้นี่ยกกันเป็นนี่เลยนะฮะเป็นคนงานเลยนี่ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับทั้งผู้ใหญ่หมู่8แล้วก็หมู่4ช่วยกันยกนะ เนรมิตแป๊บเดียวนะฮะโทรกิ๊กเดียวมาแล้วเต็นท์โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆนะฮะเดี๋ยวเครื่องเสียงพร้อมเก้าอี้พร้อมนะครับตอนนี้ นะครับนี่ในขณะที่รถนะฮะอีกคันหนึ่งเนี่ยกำลังจะมานำน้ำดื่มมาลงนะครับ เดี๋ยวนะครับมาดูกันหน่อย น้ำดื่มที่ใครมาถวายหลวงตานะฮะตลอดเส้นทางนะฮะขนมนมเนยต่างๆนะครับนี่เป็นหน่วยกู้ภัยนะฮะสมาคมพุทธประทีปหลังสวน อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรสวัสดีคุณพี่สวัสดีครับผม วันนี้นำน้ำดื่มมาลงกี่คันรถแล้ว
หลายคันแล้วนะครับ
เราไปลงที่ไหนมาบ้างครับพี่วันนี้
ลงหลายวัดลงวัดในเหมืองก็ลง
โอ้คือเราผ่านตรงไหนก็ลงตรงนั้นเนาะ
แต่ต้องถามหลวงตาหลวงตาให้ลงไหนก็ลง
โอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเนี่ยมาลงเสร็จก็ช่วยกันเลี้ยงด้วยนะครับนี่ นะครับสิ่งของต่างๆที่หลายคนนำมาถวายหลวงตาเนี่ยใครที่เป็นแฟนคลับทั่วไทยนิวหรือเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาตามติดตามมาจะรู้เลยว่าหลวงตาท่านก็มอบให้ตลอดทางใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะฮะในเพจทั่วไทยนิวนะครับเข้ามากดถูกใจใหม่ๆก็อาจจะไม่รู้เอ๊ะน้ำไปไหนตลอดเส้นทางนะฮะวันหนึ่งหลายคันรถ10 ล้อนะครับ ขนมนมเนยเนี่ยวันหนึ่งไม่รู้กี่รถแจกตายตามรายทางนะฮะ เจอคนป่วยคนท้องคนพิการนะครับรวมถึงเด็กน้อยนะครับพระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรเนี่ยนะครับ ก็จะนำมา ถวายพระสงฆ์สามเณร นะครับแล้วก็มาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนตามเส้นทางตลอดนะครับขณะนี้กำลังกางเต็นท์อยู่อันนี้เป็นเต็นท์โดมแน่เลยนะดูแล้ว
เป็นโดมครับ
เต็นท์โดมใหญ่เลยเนาะ
หลังใหญ่มาก
สบายเลยนะครับไม่ต้องห่วง เนรมิตแป๊บเดียวนะฮะ แหมผมนี่พูดอะไรกับใครนี่ใครก็เชื่อนะบอกขอเต็นท์ปุ๊บได้เต็นท์ขอเก้าอี้ได้เก้าอี้เดี๋ยวจะต้องขอเงินสร้างกำแพงบ้านตัวเองบ้างละ
ดีครับ
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น <laughs> โอ้เหลือเชื่อนะครับนี่ แล้วลานวัดเทพนิมิตรที่นี่กว้างมากนะฮะกว้างมากเลยนะครับเดี๋ยวก่อนหน้านี้นะฮะเกิดการชุลมุนวุ่นวายนะฮะสับสนกันนะฮะเรื่องสถานที่นะครับแล้วก็เส้นทางในการเดินธุดงค์ของตาบุญชื่นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อคืนนี้ทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะได้รับการประสานนะครับแล้วก็พูดคุยกับทาง หลายฝ่ายนะครับไม่ว่าเป็นตำรวจทางหน่วยกู้ภัยแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหามีพี่สุริยามีผมนะฮะนั่งคุยกันเส้นทางเนี่ยนะครับเดิมทีแล้วจะนิมนต์นะครับตามเส้นทางที่หลวงตาภาวนาไว้ ใช้ถนนหลวงหมายเลข 4134 แล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าสู่ถนนหลวงหมายเลข 41 นะครับเพื่อมาออกสายเอเชีย นะครับซึ่งเดิมทีก็มีคนเสนอว่ามันมีทางออกได้2ทางนะครับซึ่งจะต้องเลี้ยวซ้ายบริเวณแยกคอกเป็ดนะฮะผ่านโรงเรียน ภูบดินทร์นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ออกประกาศไปแล้วนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงกันตอนเช้านะครับตอนสายนะครับที่หลวงตาท่านเดินจาริกธุดงค์มานะครับก็มีคนไปแจ้งเส้นทางว่าควรจะมาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับทำให้ในขบวนเกิดการสับสนนิดนึงแต่ว่า ทั้งสองเส้นทางเนี่ยอยู่ในเส้นทางที่จะไปเส้นทางหลักที่หลวงตาภาวนาไว้นะครับ ก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับแล้วก็น้องๆหนูๆของโรงเรียนภูบดินทร์นะครับ นั่งรอกันหลายพันคนนะครับแล้วก็เกิดความสับสนนะครับเกิดความอาจจะน้อยอกน้อยใจเสียใจก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับผมในนามของ เหมือนเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของคณะติดตามนะฮะใช้เพจทั่วไทยนิวเป็นสื่อกลางนะครับในการประชาสัมพันธ์รวมถึง มาติดตามอุปถากอุปถัมภ์ อุปถากของตาบุญชื่นเนี่ยนะครับ ก็ต้องขอกราบขออภัยพี่น้องชาวหลังสวนชุมพรนะครับที่สับสนเรื่องเส้นทางในการเดินธุดงค์ ไม่ได้มีใครผิดนะครับไม่ได้มีใครถูกนะฮะแต่ว่า เกิดการสับสนนะครับเพราะว่ามีคนไปแจ้งข้อมูลที่อาจจะคลาดเคลื่อนโดยที่ คนที่ติดตามเนี่ยไม่ทราบนะครับจึงทำให้พี่น้องประชาชนชาวหลังสวนนะครับ ต่อว่าต่อขาน คณะติดตามหรือว่าต่อว่าต่อขานไปถึงหน่วยกู้ภัยในพื้นที่นะครับในเขตอำเภอหลังสวน นะครับก็ตรงนี้นะครับต้องขอชี้แจงว่า อย่าไปว่าเขาเลยครับเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยนะครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้ทราบเรื่องเส้นทางนะครับแต่ว่าเป็นการเข้าใจผิดกันของคนที่หวังดีจนเกิดปัญหานะฮะ แล้วก็ผมในนามของ สื่อโซเชียลมีเดียนะครับที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนารวมถึงการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะครับก็ต้องกราบขอประทานอภัยพี่น้องชาว หลังสวนรวมถึงกราบขออภัยนะฮะคณะครูโรงเรียนนะครับหน่วยงานราชการต่างๆแล้วก็น้องๆหนูๆนะครับนักเรียนของโรงเรียนภูบดินทร์มาณที่นี้ด้วยนะฮะอย่าโกรธกันนะครับอย่าโทษกันนะครับเพราะว่าไม่ได้มีใครผิดใครถูกนะครับ เกิดการเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะครับแต่มันแก้ไขปัญหาไม่ได้แล้วนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ผิดนะท่านภาวนาไว้ว่าจะออกมาเส้นทางถนนสายเอเชียแต่ว่าเส้นทางออกมี2ทางนะครับก็มาออกอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะก่อนที่จะ เห็นภาพอันสวยงามเต็นท์เก้าอี้เครื่องเสียงระบบไฟแสงสีเสียงต่างๆนะครับเพื่อรอรับนะครับการเข้ามาสวดมนต์ทำวัดเย็นทำวัดเช้าแล้วก็บิณฑบาตนะฮะนี่คือภาพเบื้องหลังที่เหล่าสาธุชนนะฮะชาวบ้านในละแวกดังกล่าวผู้ใหญ่บ้านกำนันนะฮะรวมถึงเจ้าที่หน่วยกู้ภัยจิตอาสาต่างๆเนี่ยมาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่นะฮะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะผมในนามของผู้จัดหาสถานที่นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะฮะที่ขอความอนุเคราะห์ไปนะฮะ ไม่เคยติดขัดเลยนะฮะนี่ผู้ใหญ่ภูสิทธิ์บอกขอเอ่ยไปนี่ติดทันทีเลยนะผู้ใหญ่บอกสบายมากใช่ไหม
ครับสบายครับ
สบายมากขอเต็นท์ได้เต็นท์ขอเก้าอี้ได้เก้าอี้ขอไฟได้ขอเครื่องเสียงผู้ใหญ่บอกจัดให้ทุกอย่างเลยโอ้โหขอบพระคุณมากๆเลยนี่ใจถึงพึ่งได้ฮะคนนี้ผู้ใหญ่ภูสิทธิ์หมู่8นะตำบลทุ่งตะโกนะฮะ
ได้ครับ ได้ครับ ได้ทุกอย่าง นายกกำลังเดินทางมา
นายกอะไรฮะนายกอะไรนายกอบตทุ่งตะโก
นายกแหลม
นายก
อบตทุกเราอบตตะโก
อบตตะโกชื่อนายกแหลมใช่ไหมอ๋อกำลังมานะครับ
นายกแหลม นายกแหลม แล้วกำนันทุย
กำนันทวี
กำนันทุย
กำนันเลยนะ
กำนันทุย
กำนันทุยอ๋อครับ
นายจรัญยุ่งช่วง
อ้าวมาเลยฮะมาช่วยกันเนี่ยต้องรีบมาช่วยกันตอนนี้แหละตรงเนี้ย
กำลังเดิน ทางมาอยู่
เราไม่ต้องใช้ชาวบ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยมาช่วยกันกางเต็นท์เลยเนี่ยพี่ตึงบ้านสวยยังต้องมาช่วยเลยนะขายใหญ่มีละเคลื่อนชุมพรเนี่ยต้องมาลงมือทำเลยนะฮะเดี๋ยวใช้ทำให้เหงื่อออกหน่อยจะได้สุขภาพแข็งแรง
ไม่ผมรู้ว่าพี่บังมาผมก็ต้องมาช่วยครับ
<laughs> ปากหวานจริงๆนะครับ แน่นอน งานบุญนะพี่นะงานบุญเนี่ยใครมาช่วยใครทำใครได้ใช่ไหม มันไม่มีว่าเอ้ยพื้นที่ผมพื้นที่ฉันไม่มีใครทำใครได้นะฮะพี่ก้องสุริยาเดี๋ยวนะพี่บังพี่ก้องสุริยาไปไหน <laughs> แฟนขับทั่วไทยนิวถามหาก้องสุริยา Channel เดี๋ยวตีตายเลยพี่ก้องสุริยาอยู่ด้วยกันนะฮะไปไหนก็ไปด้วยกันพี่ก้องสุริยาพี่นันนะฮะพี่ก้องในตอนนี้กำลังหาสถานที่ ด้านหลังนู่นนะแอบจอดรถอยู่ข้างหลังศาลานี้นะครับ พี่ก้องกำลังเตรียมสถานที่พักของคณะติดตามนะฮะว่าคณะติดตามจะพักตรงไหนได้มีห้องน้ำใช้ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะฮะพี่ก้องสุยากับ คุณทัศนีนะครับหรือว่าแม่ขาวนะฮะ ก็กำลังจัดเตรียมสถานที่อยู่นะครับแต่ว่าเรื่องสถานที่หลับที่นอนเนี่ยของคณะติดตามพี่ก้องสุยากับแม่ขาวเขาจะเป็นคนจัดการ แต่ในส่วนของสถานที่พักจำวัดพักชั่วคราวหรือว่าจะจัดเตรียมสถานที่ ระบบแสงสีเสียงโต๊ะเก้าอี้เต็นท์อะไรพวกนี้คือเป็นหน้าที่ของผมที่ผมจะต้องมาประสานงานนะฮะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะฮะ หลายคนที่ติดตามรับชมผ่านทางทั่วไทยนิวจะทราบดีนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ โอ้โห นี่ เครื่องบินขับไล่
ครับ F16 ครับ
F16 ของ กองบินอะไรเนี่ย
กองบินสุราษฎร์และกองบิน41
กองบิน41สุราษฎร์เนาะโอ้สุดยอดนี่บินมา4-5 เที่ยวแล้วนะ ก็เป็นการซ้อมบินนะฮะซ้อมบินของ กองบิน41นะฮะสุราษฎร์นะฮะขับ F16 วนอยู่เหนือวัดนะฮะ คือจะบอกว่า คนขับ F16 เนี่ยรู้จักกับผมพอรู้ว่าผมมาที่นี่ก็เลยขับเครื่องบินมาทักทายนะฮะ โอ้นี่ฮะข้างในนี่สะอาดสะอ้านหมดแล้วนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่โหลูกเด็กเล็กแดงก็มานะฮะ แหมสวัสดีครับกี่ขวบแล้วเนี่ย8 เดือนอ๋ออันนี้คุณยายหรือคุณแม่คนไหนคุณแม่อันนี้คุณแม่โอเค โอเคนะครับนี่แหมพามาวัดแต่เด็กเลยสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้หลวงตาบุญชื่นเคาะหัวให้พรต้องถอดหมวกด้วยนะ โอเคนะครับเหลืออีกไม่กี่กิโลก็จะถึงแล้วนะครับ นี่ฮะภาพบรรยากาศนะฮะเดี๋ยวต้องโต๊ะต้องออกหมดเลยเนี่ยแม่
ไม่ได้
โต๊ะออกหมดเลย
ออกข้างนอกเลยเหรอคะ
เนี่ยทหารเขาขับ F16 มาหาผมแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เขารู้ผมมานี่ขับ F16 มาหาเนี่ยวนหาอยู่
อ๋อ
มาหาที่จอดมาหาไม่ได้
หาไม่เจอ
ไม่เจอ
<laughs>
<laughs>
ออกข้างนอกเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหนี่เอาแล้วเรื่องใหญ่แล้วหวยลาว
บอกว่าต้องการแมวมั้ย
4 ตัวตรงเลยนี่โอ้โห
ใช่พวกมาปล่อย
ใครเอาปล่อยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันทั้งแม่ทั้งลูก้เลย
โอ ตายแล้วไม่มีปัญญาเลี้ยงง่ายมาปล่อยแต่วัดกัน
วันที่ 6 ไม่มีเลยไม่รู้ใคร
เผื่อใครสนใจมาได้นะคะ
มีหมามีแมวก็ปล่อยกันแต่วัดเนาะ
ใคร และนี่เนี่ยมาปล่อย
อันนี้งวดนี้4 ตัวตรงเลยนะฮะแต่ไม่ใช่หวยเป็นแมวนะครับอ้าวใครอยากจะเลี้ยงมารับได้
ใครใจบุญหาบ้านให้น้องหน่อย
หาบ้านใหม่ให้น้องหน่อย
พี่ประกาศเลยอยู่ที่ไหนมาเอาที่ใคร
อยู่ ที่วัดเทพ
อยู่วัดเทพนิมิตนะคะใครต้องการน้องไปเลี้ยงน้องต้องการบ้านน้องต้องการบ้าน
ฮะ โอ้โหนี่ตัวกำลังกินเลยนะกะเพราเนี่ย
น่ารักใช
ห่ยอกเล่นหยอกเล่นไม่กินหรอก
ใครต้องการน้องเอาพูดเร็ว
แมวโบเฮงดีตัวเนี้ย
โอ้ตายแล้วนี่น่ารักนะเนี่ยนี่ถ้าผม
แมวสามสีด้วย
ใช่ไงแมวสามสีดูดินี่ถ้าผมไม่อยู่ในขบวนหลวงตาผมเอาไปเลี้ยงให้แล้วเนี่ย
เนี่ยตรงนี้น่ารักเลย
สงสารมัน
วัดเทพนิมิตมาเอาเลยค่ะวัดอาจารย์หลวงปิ้ว
โอ้ยสวยยังเลยอ่ะ
จิตใจทำด้วยอะไรเนาะเอาเม็ดมาปล่อยเอาแมวมาปล่อย
เนาะ โอ้อยากเอาไปเลี้ยงยังเลย
หาบ้านให้น้องหน่อยจ้า
นี่ ครับเอาใครอยากได้แมวโอ้โหดูดิแมวสามสีด้วยนี่แ
ใส่ด้านหลังพ่อนะสีม่วง
ตัวมันน่ารัก
มวมีสกุลนะเนี่ยแมว
ดีเลย
ใช่
แมวบ้าน
แมวดีไหม
บ้านมีอานด้วยเนี่ย
ไซบีเรีย
เนาะ ผสมนะ
อานด้วยนะ
ใช่
มีหลังอานด้วยดูดิ
แม่นอนอยู่เอาแม่มาปล่อยด้วยลูกด้วย
เราต้องหามีเดี๋ยวมีกับข้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาข้าวก้นบาตรขยำให้กิน
หลัง เข้า ใช่หนู
เดี๋ยวเพราะว่าหลวงตาไม่อยู่เดี๋ยวไม่มีใครมาให้เรา
ครับ ได้ครับได้ครับครับครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่ตึงครับบ้านสวยนะฮะแล้วทีมงาน Miracle of Life ชุมพรนะฮะ นี่มาช่วยงานฮะเดี๋ยวเดินทางไปแล้วนะครับนี่ ไปช่วยขนน้ำขนอะไรกันนะครับ นี่กำลังกางเต็นท์กันอยู่นะฮะ กินข้าวกันยังจ้าเนี่ยคุณแม่
ยังจะกินแล้วจ้า
กินแล้วนะ เดี๋ยวจะนั่งกับพื้นเนี่ยทำวัดกันในเนี้ยเนาะ6 โมงนะครับทำวัดเย็น6 โมงทำวัดเช้าตี 3 ใส่ออกบิณฑบาตตี
โอ้
5เราต้องมาก่อน
เย็นนะ
ตี 5:30เราต้องมาก่อนตี 5:30นะ อย่าโหสิ
อย่าโหเดี๋ยวไม่เข้าใจอ๋อตี 5:30นี่ตี 5:30เย็นนี่ใช่ไหมจ๊ะ
ท่านตื่นตี 2กว่าๆทุกวันตื่นเสร็จท่านจะมานั่งสมาธิ
อ๋อ
เราจะมาทำวัดเนี่ยเรามานั่งรอต่อคิวข้างหน้าเลยเสร็จแล้วเนี่ยตี 3เนี่ยประมาณโดยมาเนี่ยท่านก็จะสวดมนต์ทำวัดเช้า
โอ้
สวดมนต์เสร็จใครอยากจะไปสนทนาธรรมอยากจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปเลยถ่ายได้ท่านอนุญาตจนถึงตี 5พอตี 5จะหยุดท่านจะไปเข้าห้องน้ำทำ ภารกิจของท่าน แล้วก็มารอตี 5:30ออกบิณฑบาตเดี๋ยวบิณฑบาตเดี๋ยวจะจัดให้นี่เลยถนนข้างโบสถ์นี่เลยนะครับตรงนี้นะครับ ข้างโบสถ์นี่จะจัดให้บิณฑบาตพรุ่งนี้
แล้วขอโทษนะคะพี่นี้เป็นลูกศิษย์ของท่านใช่ไหมคะ
ครับ ก็ติดตามมาครับมีอะไรครับมีอะไรรับใช้ว่ามาเลย
แล้วก็ ไม่ใช่แล้วจะปีนี้ท่านจะเดินไปถึงจังหวัดอะไรคะ
นครพนมจ้า
ออกไปนคร
3,000 กว่ากิโล
โอ้
แล้วปีนี้ไกลที่สุดเลยเพราะว่าสตาร์ทจากวัดหาดใหญ่
ปีที่แล้วเดินไปถึงกรุงเทพใช่ไหมคะ
กับนครพนมดิ
ปีที่แล้ว
ก็ต้องเดินถึงนครพนมทุกปี
อ๋อ
นี่แกใส่
แต่ว่าจะสตาร์ทจากตรงไหนเท่านั้นเอง
แต่ปีที่แล้วแกเดินจาก
รองเท้าไหมคะ
ไม่ใส่ภูเก็ตไปนครพนม
ภูเก็ตนะ ไป ทางระนองปีที่แล้ว
1,000 กว่ากิโล
แม่แค่เรา
ไม่เยอะรอบนี้ 3,000 กว่าเพราะรอบนี้เนี่ยเลาะตะเข็บชายแดนเดี๋ยวไปกาญจนบุรี ผ่านสุพรรณไปตากไปแม่สอด
พี่แกอายุ
แม่น้ำเมยเลยขึ้นแม่ฮ่องสอน ไปเชียงใหม่ไปเชียงรายไปแม่สาย
พี่ท่านอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ไม่
74 74
เขามาเรามาตี 2ตี 5นั่นเขา
ใจเย็นๆอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวจะมาตบกันในวัดไม่ได้นะเถียงกันอยู่เนี่ย
ว่าพี่แล้วมาตักบาตร 5:30
ค่อยๆคุย ว่าไงครับพี่ โอเค
หลวงตานี้เป็นคน
ถ้ามาสวดมนต์นั่น
ใต้หรือว่าคน
แต่ข้างเย็นนี่ก็เขาก็ยัง
คนนครพนม
นครพนมอ๋อโอเค
จ้า
เวลาเขาพูด
ค่ะ
ก็จะ
อยากรู้อะไรอีกไหมเขียนจดหมายมาเดี๋ยวจะตอบให้ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
ก็เลยไม่รู้เรื่องเลย
รู้เรื่อง มาเอาข้าวมาตักบาตรจะบิณบาตรตี
จะตีกันอีกแล้วจะตีกันอีกแล้ว
5:30
ดังเลย
ตี 4 ต้องมาแล้วมาตักบาตร
ชอบใจชอบใจ
แล้วต้องมา ตี 4ต้องมาตักบาตร
ตี 5ต้องมาถึงแล้วตี 5:30
ใช่ตี 5ต้องมาตักมาถึงแล้ว
ตี 5:30ท่านออกแล้ว นาฬิกาหลวงตาบุญชื่นไวกว่าของเราประมาณ 5-6 นาทีถ้าทำเป็นเล่นไป ต้องมาก่อนนะ เต็นท์กำลังกลางนะครับท่านชม ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับเนี่ยตอนนี้หลวงตาบุญชื่นเหลืออีกประมาณ 7-8 กิโลนะก็จะถึงบริเวณวัดเทพนิมิตรแล้วนะฮะ ผู้ใหญ่ครับฝากช้ำพันด้วยนะ
ครับผม
คร่าวๆเดี๋ยวบอกผู้ใหญ่ก่อนว่า ช่วงเย็นเนี่ย 18.00 น.จะสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับเราก็ต้องมาก่อนใครมาก่อนจะนั่งหน้าใครมาช้าจะนั่งหลังนะครับสวดมนต์ทำวัดเย็น แล้วก็ตี 3ทำวัดเช้า
เลิกทำ
ทำวัดเช้า
วัดเย็น
ประมาณ6 โมงก็ 18.00 น.ครับบางทีก็ก่อน5 นาทีเพราะเวลานาฬิกาของหลวงตาจะไวของเรา 5-6 นาที นะครับแล้วก็ตี 3ทำวัดเช้า ตี 5:30ออกบิณฑบาต เราก็ต้องมาก่อนตี 5:30เดี๋ยวจัดแถวให้ในวัดนี่แหละตั้งเป็นแถว บิณฑบาตเสร็จแล้วท่านฉันท่านให้พรก่อนฉันเนาะ ท่านฉันเสร็จเก็บเครื่องอัฐบริขารเสร็จแล้วท่านก็จะเดินธุดงค์ต่อเลยก็ระยะเวลาก็ประมาณไม่เกิน7 โมงหรือ7 โมงอะไรประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปถวายน้ำปานะหลวงตานะครับแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ทราบว่าหลวงตาเดินผ่านจุดไหนแล้วนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะครับผ่านทาง Facebook นะครับของเพจทั่วไทยนิวนะฮะรวมถึงที่กำลังรับชมนะครับผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ช่องทั่วไทยนิวที่กำลัง ไลฟ์สดคู่กันอยู่ทั้งสองกล้องนะครับในขณะนี้นะครับเดี๋ยวผมไปภารกิจก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะฮะเดี๋ยวต้องไปจัดเตรียมสถานที่นะครับพักจำวัดด้วยนะเดี๋ยวไปดูกุฏิก่อนนะฮะแล้วก็จะไปถวายน้ำปานะในเส้นทางที่หลวงตาจะเดินผ่านมานะครับก่อนที่จะมาพักเข้าวัดนะครับหนึ่งช่วงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีทุกท่านครับ